คือจริงๆธุรกิจเราเริ่มต้นจากนางงามนะครับถ้าเกิดเราย้อนกลับไปต้องบอกว่าความวาไรตี้ของ Miss Grand นะครับมีหลากหลายธุรกิจที่เราถืออยู่ที่เป็น main ธุรกิจนะครับมีเยอะมากอะไรที่มันจะเหมาะสมแล้วก็ดูแลเราได้มันเลยเป็นสิ่งที่ที่ว่าถ้าเกิดเราจะโตครับเราก็ต้องมีระบบหลังบ้านที่ดูแลความครบถ้วนความสมบูรณ์ได้อย่างดีมันก็เลยเป็น pain point ที่ที่เราต้องหาระบบที่เข้ามาดูแล ผมก็ศักดิ์สิทธิ์บุญวานิชนะครับเป็น ซี เอฟ โอ ของบริษัท Miss Grand นะครับ คือ Miss Grand ของเราครับเกิดขึ้นมา สิบสอง ปีแล้วณปัจจุบันเนี่ยซึ่งแน่นอนครับทุกคนรู้จัก Miss Grand จากการประกวดนางงามซึ่งการประกวดของเราครับคือมันเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจในทุกๆสาขาที่เรามี ซึ่งปัจจุบันนะครับธุรกิจเรามีห้าสาขาหลักๆใหญ่ๆอย่างแรกครับเป็นที่ทุกคนรู้จักแล้วแหละคือตัวของนางงามนะครับ อย่างที่สองก็จะเป็นธุรกิจเรื่อง commerce นะครับซึ่งเป็น major หลักของธุรกิจของบริษัทนะครับที่ทำรายได้ได้สูงที่สุดเป็นธุรกิจพาณิชย์ที่ขายสินค้านะครับอันต่อมาเรื่องของ part ของการดูแลศิลปินก็เราประกวดนางงามเราก็จะได้ศิลปินมาใหม่ทุกๆปี อันต่อมาเรื่องเป็นธุรกิจของ media ก็จะเป็นเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆที่เราเผยแพร่อยู่ในแกรนด์ทีวี อันสุดท้ายจะเป็นเรื่องของ Experience ที่เราบัญญัติขึ้นมาครับเป็นธุรกิจตัวหนึ่งที่เหมือนบริษัทนะครับแชร์ประสบการณ์ให้ลูกค้าอันนี้เช่นเรื่องของการจัดอีเวนต์ต่างๆครับก็คือเป็นเป็น fan meet จัดคอนเสิร์ต คือจริงๆธุรกิจเราเริ่มต้นจากนางงามนะครับถ้าเกิดเราย้อนกลับไปความวาไรตี้ของ Miss Grand นะครับมีหลากหลายธุรกิจที่เราถืออยู่มีเยอะมากมันเลยเป็นสิ่งที่ที่ว่าถ้าเกิดเราจะโตครับเราก็ต้องมีระบบหลังบ้านที่ดูแลความครบถ้วนความสมบูรณ์มันก็เลยเป็น pain point ที่เราต้องหาระบบที่เข้ามาดูแลจริงๆเราใช้โปรแกรมง่ายๆครับต้องบอกอย่างนี้ที่มันพอบันทึกได้และสามารถผ่านพ้นได้ครับแล้วก็คีย์คีย์คีย์ก็เสร็จแต่เราค้นหาโปรแกรมที่ไม่ว่าจะเป็นของ NetSuite หรือของอะไรเงี้ยครับที่เราเปรียบเทียบสุดท้ายครับก็มาลงกับ NetSuite ที่ว่าเอ้ยมันน่าจะ support งานของเราได้ Miss Grand มองถึงความอิสระในการเข้าไปใช้งานสะดวกในการทำงานก็จริงๆมันก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่มันจะสามารถตอบโจทย์กับตัว Miss Grand ได้คือจริงๆการทำธุรกิจนะครับต้องบอกอย่างนี้เราต้อง forecast ไปข้างหน้านะเมื่อไหร่ที่เราได้ตัวเลขที่อย่างตอนนี้เดือนหนึ่งเราจะต้องมองเดือนสองแล้วถ้าเกิด Data เดือนหนึ่งมันเสร็จเร็วเมื่อไหร่หมายความว่าเราจะรู้ว่าเดือนสองเราจะทำอะไรต่อก็ต้องบอกครับว่า NetSuite ตอบโจทย์ตรงนี้มันสามารถเอาตัวเลข Data หรือข้อมูลของที่เราทำพฤติกรรมของเดือนหนึ่งมามาวิเคราะห์และสามารถเอาไปเป็นแผนการดำเนินงานของธุรกิจต่อได้ในเดือนถัดไปซึ่งมันมีประโยชน์นะครับเพราะว่าอย่างเดือนหนึ่งถ้าเกิดเราทำได้ไม่ถึงเป้าครับมันก็ยังสามารถสตาร์ตตัวเองได้เร็วขึ้นเป้าเดือนสองก็ต้องขยับขึ้นเพราะงั้นมันเป็นการ force อย่างหนึ่งเพื่อให้ทีมทำงานได้ได้ได้อย่างแข็งแรงเพื่อให้ถึงเป้าเป้าหมายของบริษัท ต้องบอกอย่างนี้ครับ คือหลังจากถ้าเกิดเทียบกับโปรแกรมเดิมที่เราใช้นะครับ NetSuite นะครับ หลังจากที่เราใส่ Data หรือข้อมูลอะไรเข้าไปครับ การเรียก Data ที่จะเอามาวิเคราะห์ครับ ซึ่งมันสามารถเรียกออกมาได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องมา customize เองต่างหากที่อย่างอย่างที่ทุกคนหลาย ๆ คนทำผ่าน Excel ผ่านอะไรเงี้ยครับ คือ NetSuite เขาจะมีไม่ว่าจะ report หรือว่า dashboard ที่ตอบโจทย์ณเวลานั้นได้เลยที่เป็น real time หลังจากที่เราใส่ข้อมูลไปครบถ้วน อย่างที่เราสัมผัสเริ่มแรกกับตัว NetSuite อะคือเราเริ่มต้นจากความ variety อยู่แล้ว ธุรกิจเราเริ่มต้นจากห้าธุรกิจที่ที่เข้าใจว่าไม่เหมือนชาวบ้าน ซึ่งผมก็มองว่า เอ้ย ถ้าเกิดมันจะมี บี ยู ที่ เจ็ด บี ยู ที่ หก บี ยู ที่ แปด บี ยู ที่ เก้า บี ยู ที่ สิบ ในอนาคตนะครับ ตัว NetSuite หรือทีม Humanica เองครับ ก็ยังสามารถ support ในความ variety ของบริษัทได้ จริงๆผมต้องบอกอย่างนี้คืออันนี้เป็นจุดเด่นของ Humanica เหมือนกันนะ ที่ว่าเอ้ยเราบอก หนึ่ง แล้วสามารถบอกได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีเป็น choice ให้ให้ทางผู้บริหารหรือทีมงานของเราเลือกครับ best choice best choice นะครับ สิ่งที่ Humanica เขาก็จะพยายามเลือก best choice ให้เรา อย่างเราบอกว่า เอ้ย เราต้องการแค่หนึ่ง เขาสามารถตอบเราได้ครับว่า หนึ่ง คุณจะไปเป็นยังไงในอนาคต เขาก็เลยหา best choice ที่ดีที่สุดสำหรับ Miss Grand ก็จะเป็นอาจจะเป็น สาม เป็นทางที่ดีกว่า แล้วปลายทางและในอนาคตที่ที่จะทำต่อไป มันจะดีกว่าที่เราเลือกหนึ่ง หัวใจสำคัญของ Miss Grand คือแผนกบริหารนะ ถ้าผู้บริหารไม่ได้มีวิสัยทัศน์ที่มุมมองกว้าง ผู้บริหารที่ไม่มีวิสัยทัศน์ที่รู้จัก learning สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ธุรกิจเราก็จะไม่โต อย่างที่บอกครับว่าเราเป็น experiential ของเดิมมันก็เป็นประสบการณ์เดิมๆ ของใหม่ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยสำคัญที่สุดคือเราต้องไม่หยุดนิ่ง ไม่ ไม่ยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆ